กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ ท่านรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาธรรมของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสทุกท่านส่งเสริมชี้แนะ ผู้น้อยจึงได้มีโอกาสมาฝึกอรรถาบรรยายร่วมบุญสัมพันธ์กับทุกท่านในวันนี้ และในวันนี้ผู้น้อยขอร่วมศึกษาในหัวข้อ สัจธรรมของชีวิตคืออะไร อาวุโสทุกท่านคะมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งที่ว่า รู้เรื่องอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ หากไม่รู้เรื่องของตัวเองเท่ากับไม่รู้ความจริงเลยสักอย่าง ท่านว่าจริงไหมคะ และหากจะกล่าวถึงสัจธรรมชีวิตนั้น สัจจะแปลว่าความจริง ซึ่งเราหนีไม่พ้น และเราปฏิเสธไม่ได้ ความจริงก็คือความจริง ชีวิตคือการดำรงอยู่ระหว่างกายธาตุกับวิญญาณธาตุ ภาษาในยุคปัจจุบันนี้เรียกว่าสสารกับพลังงาน สองอย่างนี้หากอยู่ร่วมกันสามารถขับเคลื่อนได้ แต่หากสองอย่างนี้หลุดออกจากกัน ก็ไม่ต่างจากขอนไม้หรือก้อนหิน ซึ่งมันนอนนิ่งเฉยๆใช่ไม่ใช่คะ ชีวิตประกอบด้วย กายสังขาร หรือเรียกว่ารูป กายสังขารมาจากพ่อแม่ ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือ ดิน น้ำ ลม และไฟ ธาตุดิน คือส่วนที่เป็นของแข็งของร่างกายเช่น เนื้อหนัง เอ็น กระดูก ธาตุน้ำ คือส่วนที่เป็นของเหลวในร่างกาย เช่น น้ำเหลือง น้ำเลือด น้ำหนอง น้ำมูก น้ำตา ธาตุลม คือลมหายใจเข้าออก ลมปราณ เป็นต้น และธาตุไฟ คือความร้อน ความอบอุ่นของร่างกาย แน่นอนค่ะที่เราเกิดมามีลมหายใจในทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เรา พืชก็มีชีวิต สัตว์ก็มีชีวิต พืชไม่มีชีวิตเขาก็โตไม่ได้ สัตว์ไม่มีชีวิตเขาก็ขยับทำอะไรไม่ได้ เรามีชีวิต แต่เคยคิดบ้างไหมคะว่าความแตกต่างของชีวิตเหล่านั้น มันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ทุกท่านเคยสังเกตไหมคะว่าต้นไม้หรือต้นพืชเขามักจะชูกิ่งก้าน ใบและดอกที่แสงแดดหรือแสงสว่าง หากแสงสว่างอยู่อีกด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งคือความมืด แน่นอนค่ะต้นพืชเหล่านั้นก็จะชูกิ่งก้านใบและดอกเข้าสู่แสงสว่าง ส่วนด้านความมืด ก็อาจจะมีใบน้อย หรืออาจจะไม่ค่อยยื่นกิ่งก้านใบไป ทำไมเป็นเช่นนั้น ทั้งที่ต้นพืชไม่มีสมอง แต่ต้องการแสงสว่างให้กับชีวิต แต่ไฉนเลยมนุษย์เรามีชีวิตมีสมองมีความคิด แต่ไม่ยอมค้นหาแสงสว่างให้กับชีวิต เรากำลังพลาดโอกาสอะไรไปหรือเปล่าคะ และหันกลับมาดูที่สรรพสัตว์ สัตว์ตัวไหนก็ตามที่เกิดบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเขาจะลำบากหิวโหยแค่ไหนก็ตาม อาจจะเป็นสุนัขตัวหนึ่งที่อยู่บนข้างถนน หาอาหารกินตามถังขยะ นอนก็นอนตามริมถนน ถามว่าสุนัขนี้น้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง โดยไม่คิดที่จะสู้ชีวิต จนต้องฆ่าตัวตาย มีไหมคะ และมนุษย์เราที่เกิดมา เราดีกว่า เราได้เปรียบกว่าสรรพสัตว์และสรรพชีวิตทั้งหลาย แต่เหตุไฉนพอเกิดอุปสรรคกับชีวิตแล้วไม่ยอมต่อสู้ชีวิตให้ถึงที่สุด และสุดท้ายก็จบชีวิตตัวเองด้วยน้ำมือของตัวเองเสีย และก็เกิดคำถามต่อไปอีกว่า เราเป็นใคร เรามาจากไหน เรามาบนโลกนี้ทำไม เราตายแล้วไปไหน แล้วไปอย่างไร ชีวิตของเราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เราเพียงแค่มาดูมาเห็น ได้ฟัง ได้ยิน ได้กิน ได้นอน แล้วจบชีวิตไปเท่านั้นหรือ ชาตินี้ได้เกิดกลายเป็นมนุษย์ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ทำไมต้องยอมแพ้ชีวิตทั้งๆที่หัวชี้ฟ้าเท้าเหยียบดิน สามารถใช้สมองของตัวเองพิจารณาปัญญาธรรมอันสูงส่ง ซึ่งเที่ยงต่อฟ้าตรงต่อดิน มนุษย์เราสามารถพัฒนาจิตใจเพื่อให้ก้าวเดินไปสู่ทางเจริญ และความดีงามได้ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธหรือพุทธะ พุทธะในที่นี้ก็คือ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กว่าเราจะเบิกบานได้เราก็ต้องตื่นก่อน และกว่าเราจะตื่นได้เราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไม่ใช่คะ พุทธะจะอุบัติมาบนโลกใบนี้กี่ร้อยพันหมื่นองค์ก็ตาม หรือแม้แต่จะไม่อุบัติเลย หรือแม้แต่อุบัติผ่านไปแล้วก็ตาม หากเราไม่เอาจิตใจของเราเปิดรองรับเอาธรรมคุณ เราก็ไม่ได้หยดน้ำแห่งธรรมคุณนั้นแม้แต่หยดเดียว แต่หากจิตใจของเราใฝ่หาธรรมะแล้วไซร้ ดังเช่นฝนแล้ง เมื่อเราเอาถังไปรองน้ำอยู่กลางแจ้ง ยามค่ำคืน เรากลับไปดูที่ถังก็อาจจะมีน้ำค้างอยู่ในถังก็ได้ใช่ไม่ใช่คะ นั่นหมายความว่าโอกาสของชีวิตนั่นเอง ดังนั้นที่เราได้เข้ามาศึกษาในครั้งนี้ ต้องเปิดจิตใจให้เป็นกลาง โดยไม่ยึดติดอัตตาตัวตนของตนเองไว้ แล้วเราจะมองเห็นสัจธรรมที่แท้จริงในชีวิตค่ะ ต่อมาชีวิตประกอบด้วยจิตญาณ หรือธรรมญาณ หรือเรียกว่าขันธ์ห้า อันได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จิตญาณหรือธรรมญาณมาจากพระแม่องค์ธรรม หรือพระอนุตตรธรรมมารดา จากแดนนิพพานเข้าสู่กายสังขารทางจุดญาณทวาร จึงเกิดเป็นชีวิตขึ้น ธรรมญาณเดิมนั้นผ่องใสประภัสสรสว่าง แต่หลังจากเข้าสู่กายสังขารแล้วหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ถูกความโลภโกรธหลงบดบังจิตญาณจึงมืดบอด เหมือนดวงอาทิตย์ที่โดนเมฆบดบังไว้ ทำให้หลงไหล มัวเมา สร้างเวรกรรมมากมาย จึงต้องตกอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดในชาติกำเนิดทั้งสี่อันได้แก่ เกิดจากครรภ์เกิดจากไข่ เกิดจากที่ชื้นแฉะ และผุดเกิดเป็นตัวตนโดยไม่ต้องมีพ่อแม่ อยู่ในภูมิวิถีทั้ง6คือ เทพเทวา มนุษย์ เดรัจฉาน เปรต อสูรกาย และผีนรก จิตญาณต้องออกจากทางชีววิถี6ก็คือ ตา หู จมูก ปาก สะดือ กระหม่อม จุดญาณทวารถูกปิดตาย กลับแดนนิพพานไม่ได้ ต้องเวียนว่ายอยู่ในสามโลกก็คือ มนุษย์โลก ยมโลก เทวโลก ไม่มีที่สิ้นสุด การที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสามโลก 6 ภูมินั้น เราเรียกว่าทะเลทุกข์ เพราะต้องพบเจอกับทุกข์ทั้ง8ประการ อันได้แก่ 1. การเกิด 2. แก่ 3. เจ็บ 4. ตาย 5. พลัดพรากจากสิ่งที่รัก 6. พบเจอกับสิ่งที่เกลียดชัง 7. ความไม่สมหวัง และ 8. การยึดขันธ์ 5 ก็คือศูนย์รวมของความทุกข์นั่นเอง ต้องการพ้นจากทะเลทุกข์นี้ต้องทำอย่างไร แน่นอนค่ะ ต้องอย่ามาเกิด ใช่ไม่ใช่คะ ไม่ต้องมาเกิดต้องทำอย่างไร ต้องหาผู้รู้หนทางพ้นการเกิด คือพระวิสุทธิอาจารย์ ซึ่งเป็นผู้รู้หนทางพ้นเกิดตาย ในยุคนี้คือพระอาจารย์กงฉางเป็นพระภาคอุบัติใหม่ของพระพุทธจี้กงและพระอาจารินีจื้อซี่ เป็นพระภาคอุบัติของพระโพธิสัตว์จันทรปัญญา พระวิสุทธิอาจารย์ทั้งสองพระองค์ไม่มีกายสังขารจึงมอบองค์การสวรรค์ให้อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเตียนสวนซือ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการชี้หนทางพ้นเกิดตาย เมื่อพระวิสุทธิอาจารย์เบิกจุดญาณทวาร ให้แล้วก็รู้หนทางพ้นการเกิดตายหยุดการเวียนว่ายในทะเลทุกข์ พบหนทางกลับบ้านแดนเดิมนิพพานของจิตญาณหรือธรรมญาณหรือเรียกว่าการรับธรรมะ หลังจากได้รับธรรมะแล้วชาตินี้จึงเป็นชาติสุดท้ายที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดจึงจะได้รับการถอนชื่อจากบัญชียมโลกไปสถิตไว้สวรรค์ เบื้องบนณด่านตรีเทพพิทักษ์มหาราชพ้นจากการควบคุมของพญายมทั้ง10ขุมนรก หลังจากจิตญาณละกายสังขารในชาตินี้ไปแล้วไปบำเพ็ญเพื่อละกิเลสต่อยังแดนพุทธาลัยจนจิตญาณผ่องใสสว่างประภัสสร เหมือนเดิมแล้วจึงกลับคืนบ้านเดิมแดนนิพพานพ้นจากทะเลทุกข์อย่างถาวรไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในทะเลทุกข์อีกต่อไป สรุป ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นสัจธรรมก็คือความจริงของชีวิตที่ทุกคนต้องประสบพบเจอ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเรียนรู้เข้าใจและปฏิบัติให้ได้เพื่อจุดประสงค์ก็คือการพ้นทุกข์จึงจะสามารถตอบคำถามคาใจที่ทุกคนสงสัยมาตลอดได้ คือเราเป็นใคร เราคือพุทธจิตธรรมยาน เรามาจากไหน มาจากแดนนิพพาน เรามาโลกนี้ทำไม มาเพื่อพัฒนาโลก ตายแล้วแล้วไปไหน กลับแดนนิพพานบ้านเดิมของจิตญาณหรือพุทธจิตธรรมยาน ไป แล้วไปอย่างไร หาพระวิสุทธิอาจารย์ขอรับหนทางหลุดพ้นด้วยการขอรับธรรมะ แล้วปฏิบัติบำเพ็ญ และหากเรายังมั่นคงศรัทธาว่าวันหนึ่ง แสงสว่างแห่งวิถีอนุตตรธรรมนี้ได้ส่องแสงมายังในชีวิตของเรา และเมื่อเราก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ในที่สุดเราก็จะเริ่มมองเห็นความรู้สึกที่เราคิดว่าว่างเปล่า เราก็จะพบแสงแห่งความดีงาม แสงแห่งรักชั่วนิรันดร์ การที่เราจะเหยียบย่ำไปบนถนนแห่งความสุขนั้น มันไม่ใช่เรื่องยาก มันอยู่ที่จิตใจหรือจิตพุทธะนี้ และศัตรูตัวสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของเราไม่ใช่อื่นใด มันคือใจเรานี่เอง เครื่องมือที่สำคัญคือใจของเรา ขอให้เรามีความมั่นใจ เชื่อมั่น ศรัทธาจริงใจ มีความเมตตาและกล้าหาญ เราก็จะไปถึงความสุขอันชั่วนิรันดร์นั้น และผู้น้อยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การฝึกหัดอรรถาบรรยายในหัวข้อสัจธรรมชีวิตคืออะไรนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อนักธรรมอาวุโส และญาติธรรมทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ หากผู้น้อยอรรถาบรรยายไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ขาดตกบกพร่องประการใด ขอเบื้องบนโปรดเมตตาประทานอภัย และนักธรรมอาวุโสทุกท่าน โปรดส่งเสริมชี้แนะ ขอบคุณค่ะ